พระองค์ท่านวิเชียรครับ ตอนนี้ดีก็ของเก่าแล้วครับนี่ประคบประงมหน้าดูครับ มาแล้วครับโอ้โหด้านหลังเวทียังเดินอย่างนี้เลยครับเฮ้ย เฮ้ย ช่างมันของของมันมันไม่ห่วงเรื่องมัน
สาธุขอให้มีตะปูด้วยเถอะ จริงสอบู ใช่แล้วหรือเปล่าลูกฮะ
เป็นยังไงแล้วลูก เกิดอะไรขึ้นบอกแม่สิ
ขอหายใจแป๊บนึง จะได้พ่อจะได้แม่ไปก่อนตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วไปก่อน เจ้าพี่สุริยาราชันพาผู้หญิงคนอื่นแถมยังบอกไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียก็ตบหน้ามันฉันมาด้วยไปก่อน
เรื่องอะไรลูก
สุริยราชันตบหน้าเจ้ามา
ไม่รู้ไปก่อน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงลูกเอาอย่างนี้แล้วกันนะลูกนะเดี๋ยวรอสุริยราชันกลับมา เดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกไม่ต้องกลัว
ฮะ ฮะ รอ
ก็เดี๋ยวสุริยราชันกลับมาพอรู้เรื่องความจริงเป็นยังไงเดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกทำอย่างนี้ทำไม่ถูกต้องทำได้ยังไงฮะ
นี่โมโหเหรอ นี่โมโหกันแล้วเหรอ
ก็พ่อยังไม่รู้เรื่องจากสุริยราชันเลยนะลูก
ก็บอกอยู่นี่ไง
ก็ฝ่ายชายเขายังไม่มาเลย
เอ๊ะทำไมต้องรอฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงมาแล้วเดี๋ยวฝ่ายหญิงมาแล้วบอกแล้วบอกแล้วไม่โมโหเลยเหรอ
ก็พ่อยังไม่รู้ความจริงไงลูกเดี๋ยวรอ
ทำไมต้องรอความจริง ก็พูดเสียหายอ่ะบอกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวลูก
ทำไมต้องฝ่ายเดียว อ๋อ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  รู้แล้ว อ๋อ พ่อเป็นฝ่ายชายใช่ไหมไม่เสียหายไม่เดือดร้อนไม่ได้พูด
อ่ะเดี๋ยวแม่
พูดเอง ไม่เดือดร้อนไง อ๋อ ถือว่าลูกตัวเองเป็นผู้ชายไง นี่เป็นผู้หญิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นผู้หญิง มันเสียหาย โอ้ยทำกันขนาดเนี้ยไม่เดือดเนื้อน้อยใจเลย ไม่พูด ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ในเมื่อไม่เดือดเนื้อร้อนใจอุตส่าห์ยกกองเกียรติยศมาอย่างดีสิ่งที่ให้คือความเจ็บช้ำน้ำใจ หุบปาก อีกเจ็ดวัน เตรียมตัวรับศึกจากเมืองชเวดากองได้เลย ไม่ว่า หุบปาก
ไปครับ โอ้โห นี่ใครได้นี่ไปเป็นลูกสะใภ้นะแม่ผัวหงอยแน่
ศึกกลัวไหมศึก ศึกใหญ่ ใหญ่มาก
นี่ตัวท่าไม่บ้า ไม่บ้าก็ไม่เต็มละ สิงคโปร์เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
ส่วนทางด้านราชบุตร
ดีแล้วแหละที่ไม่ได้เป็นลูกสะใภ้ ดูแล้วเห็นไหมคนเรารู้แต่ภายนอกภายในเป็นยังไงก็ไม่รู้
ก็ได้พาจันจิรานะครับ
ผมฉัน
แต่แรกมาดีเชียว
เดินทางขึ้นเฝ้าองค์พระบิดาพระมารดา
นึกสงสารลูกเลยเพคะ
สุริยราชาไปก่อเรื่องอะไรขึ้นมาอีกก็ไม่รู้ อ้าว มาพอดีเลยเจ้าตัวดี เป็นยังไงลูกฮะ เมื่อครู่นี้แม่เชงสองปูเขามาแอบโวยวายใส่พ่อแม่เอาว่าเจ้าตบหน้าเข้ามาจริงหรือเปล่าลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อคำที่เชยสมพงษ์กล่าวมาเป็นความจริงพี่ค่ะ
แล้วไปถามเขาทำไมฮะ
แต่กระหม่อมฉันไม่ได้ตบนะพี่ค่ะ กระหม่อมฉันเตะ
นั่นแสดงว่าเชงสองปูโกหกใช่ไหมี่
พ ค่ะ แต่พ่ออย่าไปเชื่อนะพี่ค่ะ
ด้วยนะจ๊ะพี่เนี่ย
แต่ตอนนี้กระหม่อมฉันมีข่าวดีตอนนี้กระหม่อมฉันเป็นรังคอนหลวงกลับคืนให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้แล้วนะพี่ค่ะ
แล้วไง
จริงเหรอลูก
เจ้ายึดบัลลังก์ได้แล้ว
พี่ค่ะ ส่วนเมียของกระหม่อมฉันก็อยู่ด้านนี้เลยพี่ค่ะ
อยู่ไหนลูก
ถอยบังคมเพคะ
ชื่ออะไรลูกฮะ
ผมฉันชื่อจันจิราเพคะ
จันจิรา รูปก็งามนามก็เพราะเจ้าเป็นคนแคว้นใดกันลูก
ผมฉันเป็นคนเป็นดินขอนน้อยเพคะ
ดินขอน้อย
ไม่มีอะไรหรอกเพคะเจ้าพี่ อดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกัน
ไหนๆก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะลูกนะ พ่ออยากจะรู้ว่าจะเป็นลูกเต้าเราใครลูกฮะ
ผมฉันจันจิราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อธรรมราชเพคะ
อะไรนะ สายเลือดธรรมราชอย่างนั้นเหรอ สุริยราชัน เจ้าทำอะไรอยู่ เจ้ารู้ตัวบ้างหรือเปล่า ถึงแม้ว่าพ่อไม่ได้เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่กำเนิด แต่พ่อ ก็ยังถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับเจ้า แต่ผู้หญิงคนนี้มันคือเลือดศัตรู มันคือสายเลือดธรรมราช พ่อมันเป็นคนฆ่า พ่อมันเป็นคนแย่งชิงแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเราไป แต่เจ้าจะกลับมานำมา เป็นคู่รักของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรลูก ในเมื่อลูกพ่อรัก พ่อก็ต้องรัก พ่อมีทางเลือกเจ้าสองทาง ทางแรก ถ้าเจ้ารักพ่อ ตัดหัวจันจิราแมวของเจ้าเสีย แต่ถ้าหากว่าเจ้า รัก จันจิรามันมากกว่าพ่อ จันจิรา ก็จงหยิบขวานที่มือ แล้วมาฆ่าว่าเสีย
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
จับบอลมา
ระหว่าง หญิงที่พระองค์รักกับพระบิดา พระองค์จะเลือกข้างไหนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เหมือนสายฟ้า ผ่าฟ้า เสมือนประสาท จะเป็นเสียง สิ้นรับสั่ง ฟังน้ำเสียง เห็นภาพแต่เพียง สุสาน เพราะเป็นคำสั่ง ของจอมกษัตริย์ มิอาจจะขัด รับสั่ง ต้องสั่งไว้ คนเคยหวัง
เหรอ
เหมือนหมดพลัง ความหวาน ข้าเธอตายอย่าหาว่าพี่ใจดำมันเกิด จากกรรม บันดาล
สอนรามรับรางวัลด้านนี้ด้วยครับเดินเลย ตาดวงเก้าด้วยครับเดินตามสอนรามมา
พงตัวไปรับรางวัลเผื่อวิ่งหนีไป
เป็นคำสั่ง
ปล่อยเขาไปเถอะ
อย่านั่ง พัก
พระองค์ท่านคิดยังไงเนี่ยนี่คนรักของพระองค์ท่านสุริยราชันนะพี่ค่ะ
ไปเลยคนรัก แรกพบ
แล้วมึงจะตายแทนมัน
เชิญข้า ตายกลายเป็นศพ
นั่งนี้
ไปสู่จุดจบ อวสาน ในเรื่องความรัก ความลับ ให้รู้เพียงกับตัวเรา คำสั่งเจ้า เอาแต่ใจ
ปิดปากอยู่นี่
เธอเลยยอมให้ ประหาร แม้จะได้ตาย ตาหลับ เชิญลงจาก อย่าหยุดพัก จงลืมคำว่า รัก เราเคยสมัคร หลังบ้าน จง หยิบอาวุธ แล้วหยุดชีวิต เราขอ อุทิศ
เสด็จแม่ทำไมได้ก็ต้องฝืนใจนะลูก
เป็นทา
แม่เข้าใจดีนะลูกนะ
น
เราทดสอบ
อย่าทำบาปให้กับตัวเอง
สุริยราชัน เจ้าคิดดูให้ดีนะลูก ระหว่างผู้ให้กำเนิดกับคนที่เจ้ารักเจ้าจะเลือกใคร
มาชมการไล่ลำพม่าลำขวานจากพระเอกม้าทองคำหรือพระเอกสอนรามลูกท่าเรือ
ครับ
การไล่ลำชุดนี้ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆ แต่หาดูง่ายๆที่ได้นะที่นี้ เพราะพระเอกสอนรามเขาจะรำให้ท่านผู้ชมรับฟังและรับดู ประกาศยังไงกูวะ
มึงอย่าพูดเลยดีกว่า
การรำชุดนี้ไม่ได้รำกันง่ายๆนะ
ทำไมครับ
การรำชุดนี้นี่พระเอกสอนราม ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ตื่นมาซ้อมลำขวาน
ตื่นลุกมาเยี่ยวแล้วก็นอนต่อ
อีบ้าตื่นมาซ้อมลำ
ชมบทบาทจากพระเอกสอนรามนะครับพี่น้อง
ปวดเยี่ยว
ไร่รำพม่ารำขวานให้กับพี่น้องได้ชมกัน ระหว่างชีวิตของพระบิดานะครับกับหญิงที่เขารัก พระองค์จะเลือกฝ่ายใด
ไปฆ่ามัน ฆ่าพ่อเลยสิลูก
พระองค์ท่าน ระหว่างเมียกับพ่อ เลือกจะพะยะค่ะ ฆ่าพ่อตัวเองเลย
หาย หายใครจะฆ่าพ่อล่ะแต่ถ้าเกิดกูมีพ่ออย่างนี้ก็ฆ่าไปเถอะ
ไอ้บ้า
เจ้าพี่ไม่มีเหตุผล เอาเรื่องอดีตกับปัจจุบันมาปะปนกัน ระหว่างสงครามกับความรักทำไมไม่แยกแยะให้ถูกต้อง ทำไมต้องให้ลูก ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยล่ะเบคะ
ความจริงพะยะค่ะ เห็นใจเสด็จพ่อเถอะ อย่าทำร้ายจิตใจเลย อย่างน้อยตอนนี้เสด็จพ่อก็ท้องได้แปดเดือนแล้วเนี่ย กินเยอะไปหน่อย
คนบ้าอะไรพุงป่องตูดงอนจัง
ป้าพ่อก็รับจ็อบเล่นหนังตะลุงด้วย
อ๋อ มึงอย่าแซวพ่อมากพ่อร่างเครียด ชะ
ผมชื่อว่าอภัยลูก
ยนยน
การฆาตจองเวร
ครับเชิญ
เชิญผลที่กับใครทั้งนั้น
นี่ครับน้องชมบทบาทจากพระเอกสอนราม หาชมกันได้ยากครับพระเอกลิเกที่จะมีความสามารถนะครับ
หาชมกันได้ยากมากครับผม การไล่ลำชุดนี้คือ
โยนโยน เทิบเทิ
การลำ
บ
พม่าลำขวาน
ฮะ
พ่อครูมนลักษ์เป็นคนฝึกสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
ครับ
เด็กในคณะต้องลำให้ได้
ลำได้
ผมลำได้
ลำได้
ดอกดินก็ลำได้
ครับผม
ดวงเก้านี่ลำไม่ได้เพราะเขาเป็นการลำของผู้ชาย
ใช่
น้องเบล
ลำไม่ได้
อาทำไมอ่ะ
กูไม่ได้มาซ้อม
มึงไปไหนอ่ะ
ช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวมั้ง
อ้าวแม่มึงขายก๋วยเตี๋ยว
วันนั้นก็ควงอย่างนี้แหละสอนรามไปเล่นที่สระบุรี
ทำไมวะ
ควงเยอะไปหน่อยเหลือแต่ด้ำ
และมีด
ใบมีดไปปักอยู่ที่หน้าคนดูน่ะ
และแม่เป็นไง
เย็บไปแปดเข็ม
แม่บอกยิ่งรักสอนรามเลยสอนรามให้แม่เย็บแปดเข็มเป็นที่ระลึกของสอนราม
ครับ
ว่าใครจะควงขวานรุ่นมือขนาดนั้นล่ะเออ
อ้าว
ก็พูดอะไรไป โอ้พูดอย่างนี้ผมมีประสบการณ์ครับ
ทำไมครับ
ไอ้เรื่องเย็บแปดเข็มเนี่ย
อ่า เป็นยังไง
ลิเกโคราชแม่ ตอนนั้นยังไม่เก่งเท่าไหร่ ไปนั่งดูลิเกเขาลำลำเหมือนสอนรามเลยแม่
เฮ้ย ฮะ อืม
อ่า
ฮะ
แต่ใช้ขวานจริง
อ้าว ใช้ขวานจริงนะ
โอ้ ยฮ่า
เดี๋ยวเราชัด
โอ้วิว
เขาไม่ได้ชื่อคำลูก ใครไม่เข้าใจ
ชมการเก็บขวานจากดาวตลกน้องบาส
มึงจะชมทำไมล่ะกูเดินมาหยิบเฉยๆ
ทำอะไรของมึงวะน่ะ
มองอะไรกันแก ฉันหยิบขวานมาวาง
ไอ้บ้า
ไม่ได้ลำ ไปลำโชว์ได้เบล
เก็บได้เปล่า
ดูนี่
ไหนครับ
ฉายาไอเบลบ้าเขาได้ไปยังไงท่านผู้ชมคงนี่แหละเขาคือไอเบลบ้าตัวจริงเนี่ยครับ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
พอเบลพอเดี๋ยวเหนื่อยนั่งเฉยๆลำซะหัวฟูเลยไอ้บ้า
เสด็จพ่อมองเป้าทำไมอ่ะ
ตาเยิ้มนะพ่อวันนี้เนี่ย
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับกราบขอบคุณทางด้านคณะกรรมการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดต้นเชือกพร้อมด้วยท่านกำนันพรเลิศเถินไกรนะครับ
ครับ
เด็กกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับ
ท่านี้เนี่ยมันได้รำกันง่ายๆนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ตอนเล็กๆนี่ถ้าเกิดใครดูมาย้อนไปประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วคงจะจำได้
ครับ
สอนรามนี่ชอบโดดยาง เคยติดตาไหมแม่พระเอกที่ไหนเตะเฝือกเล่นลิเก ไม่มีครับแต่บุรุษคนคนนี้เขาทำมาแล้วโดดยาง แขนหักไปข้างหนึ่ง
โอ้ ยฮ่า โอ้
แขนหักไปข้างหนึ่ง
วิ
เดี๋ยวล่ะท่าน
ว
เขาโดดยางแขนหักไปข้างหนึ่งแต่เขายังเล่นลิเกได้พ่อสิลูก
โอ้ยเขาเก่งนะ
ไม่มีอีกแล้ว กระหม่อมฉันเชียร์พวกท่ ถ้าอัตดีใครไปชมจำได้ครับ
ครับ
ถ้าใครไปวันนั้นเนี่ย อาจจะมีพระเอกหรือนางเอกนะครับผมจำได้ดีเลย น่าจะเป็นเรื่องแม่จ๋าพ่ออยู่ไหน
ทำไม
นางลิเกหรือพระเอกลิเก
นางเอกนางเอก
นางเอกเหรอ
นางเอก
ผมไม่อยากพูด แล้วเขาหักค่าตัวผม
พระเอกสอนรามครับใส่เฝือกยังเล่นลิเกได้ ส่วนดาวตลกน้องบาส
ผมไม่ใส่อะไรครับผมใส่ชุดตลกใช่ไหมครับมึงไม่ต้องมาแซวไอเอสอยู่เฉยๆ กูโดนทั้งคืนแล้ว
สอนรามใส่เฝือกเล่นลิเกแต่แม่มึงนั่งรถเข็นเล่นลิเก
ไอ้เฉย
ไอ้บ้ากูเห็นพ่อมึงเข็นอยู่ เขาขายของในรถ
คุยกับกูไหมเนี่ย
ตลกบ้าอะไรขังแม่ไว้ในรถกระบะ
เอามาขายของ
มึงจะไปรู้ไหมล่ะ
บางวันขายไม่ดีก็มาลงกับกู กูจะรู้เรื่องไหมล่ะก็แกชงอย่างนั้นเอง
อีป้าเปิ้งเป๋งอีเป๋งเปิ้งแป๊วอีแป๊วเปิ้ง
เออ นี่ครับ ถ้าเกิดใครหิวน้ำนะร้านข้างนอกมีครับแพงอย่าไปซื้อ
อ๋อ
ร้านแม่ผมนี่แพงกว่าเยอะ
ไอ้บ้าถูกกว่าท่านใดหิวน้ำน้ำน้ำป้าอ้อยนะครับ
เอาเหรอ
แก้วเดียวกินไม่หมด
หก
ทำไมครับ
มาลองความคมของขวานที่เขารับมา จะเข้าเนื้อสอรับป้าก็เข้าไหม
เข้าไหม
ไม่เข้าครับบุรุษคนคนนี้เหนียว ไปไหนไม่เคยควักตังค์ ใช้บัตร เอ ที เอ็ม รูดทั้งนั้นอ่า
โอ้ย
โอ้โห
สปอร์ตด้วย
เราเชียร์สอนรามจำได้ครับไปเล่นที่นครสวรรค์สามคืนพาลูกน้องไปกินครับ เอ็ม เค
ครับ
ปิด เอ็ม เค ครับ
เลี้ยงลูกน้องเหรอ
แต่ เออ ก็เขาเลี้ยงไงเออกูเชียร์เขาไอ้บ้า เอาแล้วครับเขาลองความเหนียวเขาอีกแล้วจะเข้าไม่เข้า
เอาไหม
เข้ายัง เข้ายัง เข้านะเออเข้าแล้ว
โอ้เข้าแล้วไม่เหนียวแล้ว
เอามึงไม่ทักกูหน่อยล่ะ
อะไรวะ
ถ้าเขาบอกเข้ากูก็เข้า
ว่าขวานฟันหน้าเข้าแล้ว
ดูซิว่าราชบุตร
ดูกันนะครับ
จะเอาชีวิตองค์พระบิดาหรือหญิงที่เขารักครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้องสอนรามทำการแสดงไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานบ้านนะครับ
มันรังเกียจเหรอ
เอาดิ
ใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับก็จะขอกราบขอบคุณนะค
ยังไม่เลิกแม่ลุกทำไมน่ะ ลิเกเขายังไม่ประกาศเลิกเลยแม่ โอ้โหนี่ลิเกท้อแท้ด้วยเห็นแม่ลุก
และแล้วนี่ครับ
ใช่ใช่
ถึงช่วงนี้ หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้ กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับวัดต้นเชือกคณะกรรมการ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่มาชมฉากสุดท้าย
และแม่ครัวพร้อมด้วย
ที่น้องเบลอาย
ท่านกำนันพรเลิศครับเตือนใหญ่ครับ
จะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแวะหาเวลา
พบกัน ทั่วโมงรัก
มีเวลา
แสนสั้น
อ้าวแมวรับวันนี่ด้วย
ใกล้กันตั้งนานไปกับเดียว
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
อ้าวทางนี้
สวัสดีครับ
แมวทางนี้เนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะครับผม สวัสดีแม่ๆทุกคน
ชื่นราเมื่อมาชุมนุม เปรียบเช่นดังได้ สวรรค์เลยเชียว รวมบันเทิง หน้าเดินหาย และเลี้ยวหาใคร ก่อนรถจากที่นะครับเตรียมดูสิ่งของมีค่าของท่านเรียบร้อยก่อนนะครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ก่อนนะจ๊ะแม่จ้า
สำหรับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ
สวัสดีทุกคน
มาปิดทองนะครับที่วัดต้นเชือกงานวัดยังดำเนินต่อไปอีกสี่คืนด้วยกันนะครับพี่น้องกราบขอบคุณนะครับท่านกำนันพรเลิศนะครับเตือนใหญ่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมด้วยคณะกรรมการแม่ครัวและพี่น้องทุกท่านครับค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่น้องเดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก
ทั่วโมงรัก
อ้าวแมวรับวันนี่ด้วย
ใกล้กันตั้งนาน
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
อ้าวทางนี้
สวัสดีครับ
แมวทางนี้เนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะครับผม